โอ้ พี่น้องเบิ่ง จุลิ้นค่ะ ถุงเลือดแตกใส่ค่ะพี่น้อง อันนี้ลิ้นนะคะ ได้ลิ้นมา ลิ้นยาวฝุดฝาดเลยค่ะ ฟิว เสียงปลาสวบ มันดีพี่น้องค่ะ ผักปลอดสารพี่น้อง กรุบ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 ดีค่ะ ค่ะพี่น้องมาจ้ะ นี่พามาจุ โอ้ พี่น้องเบิ่ง จุลิ้นค่ะ ถุงเลือดแตกใส่ค่ะพี่น้อง อันนี้ลิ้นนะคะ ได้ลิ้นมา ลิ้นยาวฝุดฝาดเลยค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องนะคะ บ่ว่าจะเป็นผู้แสบผู้สาว ผู้เฒ่าผู้แก่ ลุงป้าน้าอา ฝั่งไทยฝั่งลาว แล้วก็ต่างประเทศพี่น้องค่ะ มื้อนี้ปุณปุณพาเพลินพาพี่พาน้องมากินจุลิ้นค่ะพี่น้องค่ะ ลิ้นงัวนะคะ ลิ้นดิบนะคะ กราบขออภัยสำหรับพ่อแม่พี่น้องผู้ใดที่เพิ่นบ่กินเนื้องัว บ่กินเนื้อดิบนะคะพี่น้องค่ะ มาจ้ะ จวดๆ ไปนำกันค่ะ กินอยู่ท่งไฮ่ท่งนาเฮานี่แหละค่ะพี่น้อง มาค่ะ แซ่บๆ ลิ้นอาบเลือดค่ะพี่น้องค่ะ ถุงเลือดแตกใส่ค่ะ แจ่วเฮ็ดแบบข้นๆ ค่ะมื้อนี้ บรรยากาศท่งไฮ่ท่งนาค่ะ เขียวขจีเลยทีเดียวเชียว โอ้ ฝนกำลังสิตกเด้อพี่น้องพุ้นน่ะ ฟ้าครึ้มมาแล้ว ซอยเบิ่งก่อนจักบาดก่อนพี่น้อง อันนี้ปลายลิ้น อันนี้ปลายลิ้น อันนี้โคนลิ้นค่ะ แซ่บคนละแบบคนละฟีล ฝากใส่แจ่วจักบาดก่อนค่ะ สุดเขียวเหนียวซับเด้อมื้อนี้พี่น้องค่ะ สุดก็เขียว ทางหน้าก็เขียว ผักก็เขียวพี่น้องค่ะ ปื้อไปนำกันเลยค่ะ คนก็เขียว <laughs> อีแหล่ ซิมเบิ่งกันนะ มันแซ่บไหมคะ ดมเอาก่อน มักดมเหลือเกิน เสียงปลาสวบ มันดีพี่น้องคะ สดกะแซ่บ สุกกะแซ่บพี่น้องคะ สดกะมันดี ผักปลอดสารพี่น้อง เก็บเอาอยู่ข้างถนนว่าหั่นค่ะ กรุบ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 ดีค่ะ บรรยากาศสดชื่นมาก ฟินกับบรรยากาศพี่น้องค่ะ หลังฝนตก เย็นเย็นค่ะ ทั้งเย็นทั้งเขียวขจีค่ะ มีเสียงนกเสียงกาพร้อมพี่น้องค่ะ เนี่ย เสน่ห์ของธรรมชาติบ้านเฮาพี่น้อง นั่งยองๆ กินค่ะ เตรียมพร้อมแล่นค่ะ ฝนตกนี่ค่ะพี่น้อง เนี่ย คุ้ยแจ่วขมๆ ค่ะ เดี๋ยวหล่นใส่หัวจ้ะ เสียงนกพี่น้องค่ะ นกหมุนออกจากฮัง ติดแข้วพี่น้องค่ะ ไม่หมดดอก เป็นอันนี้แดงๆ ขึ้นนะเขาเนี่ยค่ะพี่น้อง แซ่บ มันยำยากพี่น้อง อันหนึ่งลงท้องไปแล้ว อันหนึ่งอยู่ติดแข้วพี่น้องค่ะ กินยาก แต่เล็กเรากินยาก ลำบากปานใดก็เฮ็ดเนาะพี่น้อง โอ้ เผ็ด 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 เผ็ดบ่ลิ้นฟ้าค่ะ เผ็ดกับแจ่วใส่กันมาเนี่ย เอาพี่น้องคะ มื้อนี้เอาส่ำนี้แหละเนาะ ที่จริงน่ะ พี่เอฟซีเพิ่นว่า ก้อยตับให้เบิ่งได้ครับ เฮ้ย บ่แม่น ขอโทษค่ะ ก้อยลิ้น ก้อยลิ้นครับ ว่าซั่น เพิ่นขอมาหลายรอบแล้วพี่น้องค่ะ เลยว่าสิก้อยลิ้นให้เพิ่น แต่ว่าเอามาจุก่อนพี่น้องค่ะ เดี๋ยวเสร็จจากคลิปจุแล้วสิไปก้อยลิ้นให้พี่เอฟซีเพิ่นนะคะ เพิ่นขอหลายรอบแล้วนะคะ กราบขอบพระคุณพ่อแม่พี่น้องทุกท่านนะคะ ที่ให้เกียรติติดตามรับชมคลิปช่องปุณปุณพาเพลินนะคะ พี่น้องค่ะ สุขภาพแข็งแรงร่ำๆรวยๆเด้อค่ะพี่น้อง ไว้พบพ้อกันใหม่คลิปหน้านะคะ คลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ